สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ IPM Entertain ครับผมวันนี้นะครับรายการของเรามีความพิเศษเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าเราได้ทีมนักแสดงนะครับผมที่ดังมากๆจากภาพยนตร์ใน YouTube นะครับแล้ววันนี้พวกเขามาเยี่ยมเยียนเรากันถึงในรายการ IPM Entertain ที่สตูของ ไอ พี เอ็ม Production กันเลยทีเดียวครับไปพบกับพวกเขาเลยกับทีมนักแสดงกระเทยไทยบ้านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหวันนี้มาครบเลยนะครับทั้งนักแสดงและผู้กำกับด้วยอือหือ
คุณหน้าคุณตา นะ
ต้องถามกันก่อนใครเป็นใครแสดงเป็นอะไรกันบ้างครับผมแนะนำตัวกันเลยครับ
ครับก็สวัสดีครับผมโบโบลิขิตเรืองโหน่งนะครับผู้กำกับครับ
อือหือ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่โบกัสนะคะคุณหน้าคุณตานะคะเรื่องนี้พี่โบกัสเนี่ยเล่นทั้งภาคสามภาคสี่เลยเล่นเป็นเจ๊สมพร
อ่าเออ ครับ อืม ว้าว
เจ๊สมพรนะคะ
เจ๊สมพร
อ่ะฮะท่านต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อบอลลูนค่ะ อาทิตย์กมลธราค่ะ เล่นเป็นบอลลูนนะคะ ในกระเทยไทยบ้านค่ะ
อืม
อืม
สวัสดีค่ะจ้าจ๋าดิษฎียาวรวิเศษเล่นเป็นจ้าจ๋าค่ะ
ครับอ่ะ
สวัสดีครับปาล์มศิริวัฒน์โชติลงปากเล่นเป็นอ่าพระเอกครับในภาคสามสี่
อ่านี่คือพระเอกของเรื่องเลยนะครับผมต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับกระแสดีมากๆนะครับภาคแรกนะครับจนปัจจุบันนี้มีถึงภาคที่สี่แล้ว
ครับผม
ใช่ค่ะ
แต่เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่ต้องบอกว่าสิ่งที่ทำให้โด่งดังนั้นก็คือคนคนเดียวทั้งกำกับเขียนบทหานักแสดงเลยนั่นคือผู้กำกับพี่โบของเรานั่นเอง
ใช่น้องโบนั่นเองค่ะ
ทำไมถึงทำคนเดียวล่ะครับ
ก็คือที่จริงแล้วเราก็เราก็มีทีมนะฮะแต่ว่า
ครับ
คือในส่วนหลักๆอย่างเช่นแบบการเขียนบทการกำกับหรือว่าการตัดต่อเงี้ยผมคิดว่าถ้าเราคือเราสามารถทำได้
อือฮึ อืม ครับ
แล้วก็ถ้าเราทำเองอ่ะมันมันจะเข้าใจมากที่สุดแล้วก็ผมคิดว่างานมันจะรู้สึกว่ามีชีวิตขึ้นมามากที่สุดอ่ะคือจะรู้สึกได้ตามที่เราต้องการมากที่สุดแต่ที่จริงแล้วถามว่ามีคนช่วยไหมก็มีมีช่วยทุกฝ่ายนะครับ
อืม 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 อือฮึ
แล้วก็ในส่วนของนักแสดงนี่ก็คือเราก็รู้จักอย่างเช่นพี่ๆเขาก็ดังอยู่แล้วนะครับในโซเชียลก็หลายๆคนพี่โบกัสซุปืตาพี่หมวยลิลลี่โซฮอตอย่างเงี้ยนะครับพี่โบโซ่แล้วก็น้องอ่อยหลอยนะครับอันนี้คือเขาดังอยู่แล้วในโซเชียล
อ่านี่พี่โบกัส อ ม ครับ อืม ครับ
แล้วทีนี้เอ่อเราก็ไปชวนแต่ละคนมาคือหลักๆเลยเขาเขาจะมีความชอบในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมอีสานอยู่แล้ว
อ่าฮะ ครับอืม
เนี่ยพอเราชวนไปเขาก็ยังไงพี่โบกัส
ก็มา
อ่าคือก็มากันเลยนะครับ
มา
ทำอ่าเวลามาเนี่ยคือด้วยความที่เป็นที่ชื่อเรื่องหรือว่าอ่าบทของภาพยนตร์เอง
ตอนแรกเลยภาคสามเลยนะ
ที่น่าสนอ่าฮะ ครับ
รู้จักกับน้องโบอยู่แล้วใน
อืม
Socialcam แล้วเราก็เล่นใน Socialcam อยู่แล้วพอน้องก็ชวนแล้วก็เออไม่เป็นไรขำๆลองดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเราเคยเห็นใน
ครับ อืม
YouTube อยู่แล้วว่า
ครับ
กระเทยไทยบ้านเนี่ยดังมาก
อือฮึ
ซึ่งตอนที่เราจะไปเล่นภาคสามเราเห็นภาคหนึ่งภาคสองตอนนั้นยอดวิวเป็นล้านแล้วอะ
โอ้โห
แล้วเราคิดว่าเออ ก็ลองดูเพราะว่าพอเราไปแล้วมันก็มันคือโปรไฟล์เราที่คนน่าจะรู้จักเราเยอะขึ้นอะไรเงี้ย
อะฮะ อื้อฮือ บอกว่ากระแสดีขนาดนี้ คนดูยอดวิวเยอะขนาดนี้ แต่เขาบอกภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ใช้งบเนี่ยภาคแรกเพียง หกพัน บาทเท่านั้น
ใช่ครับ
คืออะไรเอ่ย?
คือต้องบอกก่อนว่าภาคแรกนี่ภาคที่หนึ่งเนี่ยเราเราไม่ได้ทำเพื่อที่จะมาลง
อะฮะ ครับ
YouTube หรือว่ามาฉายในช่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าคือเราทำเพื่อที่จะไปฉายในนิทรรศการนิทรรศการหนึ่งเล็กๆที่มหาวิทยาลัยนะครับ
อืม อือฮึ
แล้วพอหลังจากที่เราเรียบร้อยเสร็จแล้วงานของเรานิทรรศการเราก็เลยแบบเอามาลง
ครับ
YouTube เป็นแบบตอนสั้นๆ
อ
อ่ามันมีช่วงหืนึ่งที่มันเป็นกระแสก็คือเป็นเป็นเป็นคลิปที่น้องนักแสดงน้องบอลลูนนะครับเขาเล่น
ม ครับ อะฮะ
Socialcam อยู่แล้วคลิปนั้นอ่ะมันไปขึ้น
อ๋อ
Popular อันดับหนึ่งของของ Socialcam
ว้าว
แล้วก็ใน YouTube มันก็มีการแชร์กันต่อกันไปเรื่อยๆผมก็ตกใจเหมือนกันเอ้ยทำไมเขาแชร์คลิปนี้กันจังเลยอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยชื่อกระเทยไทบ้านก็เลยติดตั้งแต่ตอนนั้นมาครับ
อะฮะ อืม อ๋อ ก็เลยมาจนถึงปัจจุบันนี้
ใช่
ใช่ก็
ค่ะ
นะครับ
มีคนเรียกร้องอยากให้อ่าทำต่อเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อือฮึ
พอมันเป็นกระแสมันก็จะมีแบบแฟนคลับมีคนติดตามอย่างเงี้ยครับ
อะฮะ โอ้โฮ ต้องบอกว่าสุดยอดมาก ๆ เลยนะเพียงงบเล็ก
ครับ
ๆ นะครับ แต่เราเป็นการทำของกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ครับผม
ใช่ไหมครับผม แล้วทำไมถึงคิดพล็อตเรื่องที่จะทำชื่อเรื่องนี้ล่ะครับ?
อืมที่จริงแล้วภาคแรกเราเรามีชื่อเรื่องที่ที่ตั้งไว้ก็คือสาวงามบ้านขำเลียงซึ่งมันมันมีโจทย์ว่าเป็นการใช้ชีวิตระหว่างมหาวิทยาลัยกับชุมชนนะครับแต่ว่าทีนี้พอเรามาพอเรามาทำจริงๆแล้วอ่ะนักแสดง
อะฮะ ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องก็คือเป็นเพศที่สามหมดเลยก็เลยคิดว่าเปลี่ยนเป็นชื่อกระเทยไทบ้านดีกว่าเพราะว่านักแสดงนำอย่างเช่นตัวที่เขาดังในภาคแรกก็คือเขาก็เขาก็มี
อืม อือฮึ
character ที่ชัดเจนเป็นกระเทยไทบ้านกระเทยบ้านนอกอะไรเงี้ยครับ
ครับ อะฮะ โอ้โฮ กำลังสนุกสนานเลยแหละครับผม แต่ต้องบอกว่าหมดเวลาลงแล้วของ IPM Entertain ในช่วงนี้นะครับผม แต่พวกเขานะครับทีมนักแสดงกระเทยไทบ้านนะครับยังอยู่กับพวกเราอยู่ในครั้งหน้านะครับ มาติดตามกันได้ใน IPM Entertain นะครับ ทั้ง สี่ ช่องโชว์ ช่อง Party Channel และบางกอก Channel นะครับ รวมถึงชมย้อนหลังนะครับได้ทาง YouTube แล้วพิมพ์ ไอ พี เอ็ม Production Official เท่านั้นครับ ก็ชมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียว วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของรายการกันด้วย เจอกันได้ใหม่ครั้งหน้า ไอ พี เอ็ม สื่อสร้างสรรค์สังคมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ทั้งทีมนักแสดงและนิวเองลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Turned your back on tomorrow, 'cause you forgot yesterday. I gave you my love to borrow, but you just gave it away. You can't expect me to be fine.